วันไหนบ้างวะเนี่ย
นี่หมดแล้วเนาะ
บ่มี โอ้โห คุณหลอกดาว
<laughs>
โอ้ลายแห้ง
นางฟ้าจำแรง
ตัวแห้งดีว่ะนี่
ก็แค่ เท่าไหร่อ่ะ15 วันเอง
เว้ยจำ
ถึงไหมถึง15 วันไหมน้องแฟง
ถึง
เนาะ
นี่หากัน
ปลูกนางฟ้าจำแรงนะครับผมให้น้องแฟงปลูกเพราะว่าเรา ตัดห่อด้วยเซเว่นมอสได้อยู่ประมาณสัก15 วันได้ไหม
ได้
นะครับรากก็ ออกมาดีนะครับผมก็ปลูกไว้ส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้เซตให้ลูกค้านะครับผมขายเป็นใบนะครับผมย้ำ ที่สวนเราขายเป็นใบ <laughs> กระถางละใบนะครับผม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่น้องแฟงประมาณเนอะหมื่น น้องแหม่มราคาเท่าไหร่ครับนางฟ้าจำแรง ต่อกระถางหนึ่ง
500 500จ้ะ
500 บาทไทย
500 บาทไทย นะครับกระถางละ500 บาทไทยนะครับผมต่อหนึ่งใบเห็นไหมครับนั่นแหละที่หนุ่มเกษตรกับน้องแฟรงค์นะครับได้ทำนะครับได้ขยายไว้
นี่แหละที่น้องแฟรงค์ปลูกนี่แหละค่ะ500
เดี๋ยววันนี้
โอ้ดูแต่ว่ามัน
จะพามาดู adansonii หรือว่า พลูฉลุด่างนะครับมีพี่ๆเพื่อนนะครับ
ลุงแฟรงค์
ถามเข้ามานะครับอยากจะเห็นการ เจริญเติบโตหรือว่าวิวัฒนาการในการ ที่เราตัดชำแล้วครับผมระยะเวลามัน ประมาณสักเกือบจะถึงเดือนนั่นแหละนะครับผม ก็จะพามาดูว่าหนุ่มเกษตรตัดชำแล้วเอามาอบไว้นะครับผม ก็จะพามาดู
เว้ยข้าวหันมาเสีย
นะครับการ เจริญเติบโตนะครับ จะดีหรือเปล่านะครับช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวด้วยเนาะช่วงฤดูหนาวนะครับเวลาเย็นก็เย็นมาก นะครับ ดังนั้นอบยังไม่พอนะครับผมอบมันยังไม่ร้อนพอนะครับ ยังไม่ได้องศาเขา
อบซะอยู่
ก็ เราจะใช้เครื่องอุ่นนะครับเพื่อปั่นความอุ่นนะครับช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้ความอุ่นนั้น มาตรฐานความอุ่น อยู่ที่เท่าไหร่องศาที่ว่ามาตรฐาน ความร้อน
มาตรฐาน ที่อบนะ
ประมาณ
30
เนาะ
ประมาณ30 องศา40 องศาพอดี
นะครับผมจะไม่ให้ร้อนมากนะคร่าวๆนะครับผมก็มันไม่มีที่วัดนะครับผมก็กะเอา นะครับ
25 30นี่แหละ
25 หรือ 30 องศาประมาณนั้นน่าจะไม่เกินนั้น แล้วทีนี้ เรามัน อากาศความหนาวเย็นมันเข้าถึงได้นะครับผมพออบแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลก็เลยต้องใช้เครื่องไอตัวนี้นะครับซื้อมาเพิ่มใส่อีก วันนี้ก็เลยเปิด หน้าต่างด้านข้างนะครับผม เอาให้พี่ๆเพื่อนได้ดู ลุงเกษตรก็จะใช้สูตรนี้นะครับผมเอาถาดเนาะ ถาดแล้วก็จะ ใช้ ถุงรอง นะครับแล้วก็จะเปิดน้ำ เปิดใส่น้ำนะครับใส่น้ำรองไว้เลยนะครับเอากระถางเอาอะไรเอา ส่วนดินปลูกเรา ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะ ติดหลอดใหม่นะครับหน่อใหม่ขึ้นมาแล้ว กำลังจะโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวให้ดู กำลังจะโผล่ขึ้นมา
เราเปิดเพลงแต่ที่ได้คลิป ต้นหนึ่งเขาของเรานั่น
แป๊บนึงจะพาดูนะครับผม ก็รู้สึกว่าไวเหมือนกันนะ รู้สึกว่าได้ผลไวเหมือนกัน เห็นไหมครับ แค่1 เดือนที่เรา ห่อด้วยสแฟกนมอสนะครับผมยังไม่ถึง เดือนด้วยซ้ำไปที่หนุ่มเกษตรลงคลิปสุดท้ายที่ผู้ฉลุเนาะที่ว่าลงคลิปตอนที่ว่ารากออกแล้วนำมาเปลี่ยนดินใส่ดินปลูกนะครับผม ก็ อยู่ประมาณสัก15 วันนะครับ15 วันแล้วมาต่อการ ปลูกด้วยดินปลูกแล้วก็มาอบต่ออีกนะครับขั้นตอนอบหนุ่มเกษตรก็ รดน้ำไม่ชุ่มเนาะ แล้วก็จะใส่ถาดไอ้ตัวนี้ แล้วก็เอาพลาสติก นะครับผมพลาสติก รองแล้วก็ เปิดน้ำใส่ นะครับผมจะทำเหมือนคล้ายๆพวกบอลสีบอลอะไรเลยนะก็จะอบไว้นะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะความ ชุ่มชื้นนะครับไม่ขาดเนาะความชุ่มชื้นจะรอเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา นะครับ ถ้าความชุ่มชื้นมัน ไม่ต่อเนื่อง พวกระบบหน่อใหม่หรือรากนะครับผมมันก็จะชะงัก นะครับผมการเจริญเติบโตมันก็จะช้าหน่อย ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ เนี่ย มีน้ำทุกถาดนะหนุ่มเกษตรจะดูแลอยู่แบบนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นนั้นว่ามันไม่ค่อยได้นะครับกล้องเข้าไม่ค่อยถึงโทรศัพท์ไม่ค่อยถึง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเริ่มเติบโตเรา เนี่ยอันนี้ก็คือตอนะครับก็แค่ตอ กำลังโผล่ขึ้นมา นี่นะครับ หลอดใหม่กำลังแทงขึ้น นะครับ เพราะว่าความชุ่มชื้นนะครับเขาได้หล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา นะครับบวกกับเราอบไว้นะครับผม มันก็จะทำให้พวกระบบรากนะครับผม ออกไวเนาะเพราะว่าเนื่องจากมันอากาศเย็นนะครับ หลอดนี้หลอดเล็กๆหน่อเล็กๆเองนะครับผมที่จริงแล้ว ที่เรานำมานะครับที่เราซื้อมามันก็สภาพไม่ค่อยดี นะครับผม ก็เอามาแบบ ส่วนกระถางนี้ตอนนี้นะครับผม ที่เถ้าแก่นำมาเนาะก็จะเป็นตอแบบไม่มีใบเลยนะครับผมมีแต่ตอเขาตัดไปหมดแล้วนะครับผมหนุ่มเกษตรก็นำมานะครับมาเปลี่ยนดิน แล้วก็สเปกนมอสนะครับแนะนำพี่ๆเพื่อนเลยถ้าอยากจะให้พวก พลูฉลุหรือไม้ฟิโลชนิดต่างๆที่เราตัดเนาะที่โดนตัดข้อตัดอะไรเนี่ย นำสเปกนมอสเนี่ยชุ่มเอาแบบชุบแบบเปียกน้ำชุ่มๆนะครับผม เอามาห่อรอบๆนะห่อรอบๆเพื่อที่จะให้พวกตอพวกอะไรเขา อย่างเช่นเราตัดฟิโลก้านส้มด่างหรืออะไรก็ช่างนะครับผมพอตัดเสร็จทาปูนแดงอะไรเสร็จนะครับผม เราก็ใช้สเปกนมอสนะครับมาปกคลุมๆ นะครับให้เขามีความชุ่มชื้นนะครับอยู่ด้านโคนตอที่เราตัดนะครับผม พวกหลอดใหม่หรือว่าพวกหนอใหม่นะครับตาใหม่เขาจะขึ้นไว ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็โทรมก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงใบเขาจะโทรมเสียก็ปล่อยนะครับหนุ่มเกษตรไม่ซีเรียส อันนี้เราแก้ได้หมดนะครับผมอันนี้ ในบรรดานี้ก็คือรากนะอันนี้หน่อกำลังขึ้นไม่รู้ว่ามี รากหรือเปล่าอันนี้รากนะครับบางตัวรากนะครับระบบรากยังไม่มาแต่ว่าไอ้พวกหน่อ เล็กๆนะครับสามารถขึ้นแล้ว ก็ สามารถนำไป ปลูกลงดินแล้วก็เอาไปทำประมาณนี้ได้เนาะเนี่ย เอาน้ำรอง นะครับใส่ถาดน้ำรองแล้วก็เอาไว้นะครับอบไว้นี่เราดีอย่างหนึ่งก็คือโรงเรือน เราค่อนข้างที่จะดี เดี๋ยวไปดู อีกหลอดนึง เนี่ยกำลังที่จะ แทง ถือว่าใบถือว่าเร็วมากมากนะครับผมเห็นไหม ถือว่าเร็วมากเลย ใบใหม่ขึ้นมาหมดเลยนะครับผม นี่ก็คือในบรรดาที่หนุ่มเกษตรได้ตัด พี่ๆเพื่อนลองย้อนไปดูคลิปที่หนุ่มเกษตรขยายนะครับผมที่ได้มาใหม่เนาะที่ได้ พลูฉลุมาใหม่ๆนะหนุ่มเกษตรจะตัดแบบเล่นทีละข้อทีละข้อแล้วก็ห่อด้วยสเปกนมอสนะครับ น่าจะห่อน่าจะ สัก15วันนะครับ15วันหนุ่มเกษตรก็ นำมานะครับเปลี่ยน ดินนะครับใส่กระถินใส่ดินปลูกเรียบร้อยก็ นำมาเข้าห้องอบอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเร่งรากเร่งหน่อให้เขาได้ขึ้นไวได้ออกไวนะครับโดยที่ใส่น้ำประมาณนี้ นี่ก็คืออธิบายแบบคร่าวๆเนาะไม่รู้พี่ๆเพื่อนนะครับเข้าใจหรือเปล่าหนุ่มเกษตรก็พูดประมาณนี้นะครับคนลาวคนอีสานเนาะก็พูดประมาณนี้นะครับผม พูดอาจจะไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม มาดู เนี่ยสังเกตได้ว่าพวกดินเขาจะชุ่มชื้นตลอด นะครับมาบวกกับความอบร้อนนะครับอบอ้าวอยู่ด้านในห้องอบนะครับผม ดังนั้นพวกหน่ออะไรเขาถึงขึ้นไวนะครับโอเคครับผม ก็ให้ชมประมาณนี้เนาะ นะครับ adansonii เรานะครับพลูฉลุด่างก็อัปเดตนะความเคลื่อนไหวนะครับอัปเดตการขยายของหนุ่มเกษตรนะวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานหรือเป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ